ไม่นึกเลยว่าไม่ใช่แค่เขาเป็นแฟนกับเฉินเหยา แต่เขายังไปเจอพ่อตาแม่ยายก่อนอีก เฉินซียืนยันว่าเขาได้เจอกันมาก่อนหน้านี้นานแล้ว บอสอูก็ยิ่งเจ็บใจที่รู้ว่าทุกคนรู้หมดยกเว้นเขาคนเดียว แถมบอสอูยังไปขิงบอสเฉียนตั้งหลายครั้ง ทั้งที่บอสเฉียนกับเฉินเหยาอยู่ด้วยกัน เฉินซีให้กำลังใจบอสอูบอกว่าถึงบอสเฉียนจะได้เจอพ่อกับแม่ก่อน แต่เรื่องเอาใจผู้ใหญ่บอสอูเก่งกว่ามากๆ บอสอูมั่นใจว่าด้วยนิสัยของบอสเฉียน สักวันหนึ่งบอสอูคงได้เยาะเย้ยเขาอย่างแน่นอน และที่สำคัญบอสเฉียนต้องเรียกบอสอูว่าพี่เขย แค่คิดก็ฟินแล้ว มีข้อความเข้ามาที่โทรศัพท์ของบอสอู ปรากฏว่าทนายเหลียงส่งมาบอกว่าฝ่ายบุคคลของบริษัทรับเธอเข้าทำงานแล้ว เจอกันวันจันทร์หน้า บอสอูถึงกับกุมขมับบอกว่างานนี้จบเห่แน่